สวัสดีค่ะอยู่กับช่องตัวเล็ก Channel นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับทุเรียนเหมือนเดิมจ้าโอ้ยมันเหมือนเดิมมาหาทุเรียนนะคะทุกคนค่ะตัวแบบไง คลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรค่ะสิมาลักสิมาลักงัวยาไปขายพี่น้องโควิดมาแล้วเขาต้องลักงัวยาไปขายเดี๋ยวอุ้ย <laughs> เบาดังไว้ดิเบาดังไว้ดิค่ะพี่น้องค่ะพี่นุชก็พามาบ้านนะคะ ทุกคนค่ะมานอนมานอนบ้านหนึ่งคืนนะคะ แล้วก็มาหาทุเรียนด้วยเออ เบิง นั่งลงก่อน ทุเรียนนั่งลง ทุเรียนนั่งลงก่อน นั่งลงก่อน นี่สั่งได้นะคะ สวัสดี เอฟ ซี หน่อย สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมชื่อทุเรียนครับ อายุหกเดือนครับ มึงแบบดื้อ ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย ขอมือ ไม่ <laughs> ได้สิโดดใส่ไหม ทุเรียนขอมือก่อน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่บ้านสวนอ่า ของอ่า พี่นุชนะคะพี่นุชก็อยู่ข้างในนะคะตัวเด็กก็พาทุเรียนมาเล่นมือ ทุเรียน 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 ทุเรียนนั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลงก่อน นั่งลง เออ นี่ ยกมือขึ้นมา แบบดื้อเลย อย่าทำผม อย่าทำผมจีผมอย่าทำผม มาไม่อย่าทำผมอ่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ คลิปนี้ก็พาทุกคนนะคะ มาทัวร์บ้านสวนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นจีรักงัวอันไม่ไม่ยาไปขายนะคะ มะม่วงนะคะ อันนี้เป็นทางเขาเลยนะคะ เป็นทางเข้าเลยนะคะนี่ เราก็มาอยู่กับทุเรียนเหมือนเดิมนะคะ ขั้นมาบ้านต้องมาหาทุเรียนก่อน เพราะว่า มันจะคิดหอดนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตัวจะพาไปเบิงงัวงามของยานะคะ ว่างามอีหลีบอนะคะ ไปกันเลยค่ะ ทุเรียน เก็บทรงไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย ไปไหนน่ะ งอนแล้วคนเครียดแล้ว คนเครียดแล้ว ทุเรียน ทุเรียนครับผม เอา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  น้องเป็นเด็กซนนะคะ ทุกคนเป็นเด็กดื้อนะคะเลี้ยงแบบอยู่หน้า อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะ บรรยากาศทุ่งนานะคะทุ่งนาแบบ ชิวๆนะคะ ก็นอนอยู่ เปร อยู่ๆนะคะ ตัวก็นอนอยู่เปรนะคะ นี่เป็นบรรยากาศ นี่นะคะ บรรยากาศบ้าน ตอนนี้ก็ถึงฤดูการทำนาแล้วนะคะ มองไปเขียวอาจจะเป็นทุ่งนานะคะ จะเป็นนาข้าวนะคะ อันนี้เป็นคอกเป็ดนะคะ ทุกคนค่ะคอกเป็ด คอกไก่นะคะ คอกไก่ อันนี้ตัวเล็กไม่เคยเดินมาสักทีนะเนี่ยบ้านเคยยางมากอยู่เมืองทุเรียนพูดดื้อค่ะ ทุเรียน โอ้ยเนาะ นี่ทุกคนค่ะนี่คืองัวนะ งัวของ คุณแม่พี่นุชนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวมานำทุเรียนนี่เดี๋ยวมานำอย่างตัวนี้ไม่เคยเดินมาสักทีตัวนี้จะเป็นข้อไก่นะคะ มีคอมี คอกไก่คอกเป็ดนะคะ แล้วก็จะมีนาข้าวสวนยางนะคะ มา เขียวอุรุม สวยมาก ข้างหลังก็จะเป็นพวก มันพวกอย่างปลูกไปกินนะสิพี่น้องค่ะ ข้างหน้าเขา บรรยากาศแบบดีทุกคนบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ โอเคค่ะทุกคนค่ะเราจะไปรับงัวบางอย่างไปขาย
งัวไปเหรอ
งัวยา
งัวยา
ไปเบิ่งงัวงาม
ยังกับแม่ ถ่ายคลิปนี่เด็กก็ว่าสิถ่ายคลิปนี่
คอนเทนต์ลักงัวยาไปขาย
<laughs>
โอ้โอ้โอ้
เขาจูงเป็นอยู่ติ
บอมันอยากเรียกเขาใส่เสื้อแดง เห็นบอนั่น
อุ้ย ข้าวภาษาอังกฤษข้าวแม่วัว อันนี้ทะลุกันบ่นี่
ข้าวไม่รู้วัวบ่
โอ้มันทะลุกัน
มันเล่นน่ะเราไม่เคยยางเลยจัง
นี่บ่แม่มันเป็นน่ะ เอาตัวน้อยก็เป็นหลายแท้ สมมุตินี่งัวเป็นโรคลัมปีสกินขนาดขนาดเจ้าของงัวเป็นหมอปศุสัตว์ก็ยัง งัวก็ยังเป็นนะคะเพราะว่าเป็นทุกข้ออยู่แล้วนะคะรักษาตามอาการนะคะ รักษาตามอาการนะคะพี่น้อง
ลักไปขาย
เราไปขาย
เออ
แต่งเมียบ่
บอ ลักไปขายลักไปขายแล้วมันเป็นโรค
<laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
งามเนี่ย
บุย
เบอร์ของทุเรียน
ทุเรียน ย่างน้ำก้นพี่น้องตัวใหญ่ครับ
ผู้ผู้บอ ผู้มาสำรวจดูผู้ผู้นำทางไงนี่
หยุดหยุด ตัวใหญ่มาก
นี่แหละสิละ
หนึ่งสองสามสี่ นี่อย่างสิมาเต้นอย่างหนู
เอา
สี่
งัวยานสร้างพี่น้องงัวยานสร้าง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัว
เนี่ย
ทุเรียนมา
นี่ก็โดนดอกงัวยานสร้างพี่น้อง
อุ้ยง่วงมีแต่หูยาวๆเนาะ
งัวยานสร้าง งัวยานสร้างเธองัวมันยานเธอน่ะ
แม่นติ ทุเรียน
มันพาเขายางมันนี่
โอ้ยผู้ยาง
มันมาวันนี้มันหนีมา
สวัสดีทุเรียน สวัสดีผมชื่อทุเรียน ผมชื่อทุเรียน ผมชื่อทุเรียนเมื่อนี้พ่อกับแม่ผมมายาม
ไม่ยอม
มายามพ่อกับแม่มาบ้าน ผมดีใจหลายผมแลน้ำก้นตลอดทุกวินาทีเลย ผมนอนแล้วผมเย็น ผมเย็นผมนอน ผมอยู่กับของงัวของควาย
มาเล่นน้ำเด้อ
อยู่กับไก่
มาโกเด้น
อย่ามาเมา
ลูกแม่
แม่อย่ามาเมาให้ล่ะ แม่อย่ามาเมาให้ล่ะเห็นบ่ล่ะเย็นอยู่ บักลาเมื่อยบักลาหยอกอีแม่โดนโพดน้องหัน ผมเช่าห้ามห้ามเลยเห็นบ่ ขออนุญาตนอนจอนข้าวหนึ่ง
ทุเรียนมา
เห็นบ่ลูกจะนอนน่ะ
มาเร็ว
นี่ นี่แม่เอิ้นให้หยังเอิ้นบักลาให้หยังไป
ทุเรียนมาเร็วทุเรียน
โอ้ยเคลื่อนรู้แฉะ
หน้าเทา
อย่ามาผมหนาเท่านี้
บ่คือบ่คือ
อย่าว่าผมหนาเท่า
บ่คือบ่คือ
ผมมากล่องโอ้ยจะเป็นมากล่องค่ะ อ้วนไปใช้อ้วน อ้วนไปใช้
ไปเอาปิ้งไก่
ไปเอาปิ้งไก่ไปเอาปิ้งไก่ไม่กูบอกนะ โอ้ยฟ้าไปฟ้ามาในวันเด้อขับรถที่ดีมาสั่น
บ่คือจะมี
นั่น
เราเอา
ไปแล้วน้องเนโต้กำลังไปซื้อปิ้งไก่มาให้น้องทุเรียนนะคะ
ทุเรียนมาแม่ ทุเรียน
เอิ้นให้หยังได้ยินอยู่
ทุเรียนมา
มาสั่น
โตแบบใหญ่
ตัวเยอะป่ะเธอ
แบบใหญ่เลย
ซ่อมเธอแล้ว
ใหญ่กว่าเขาอีก คุณเสียงมันเสียงเนี่ยเราเอิ้นทุเรียน
แม่เอิ้นแม่เอิ้นแล้ว บลาดยินอยู่แม่ บ่ไปดอกแม่มันหนาวอยู่
พักทุกคนพัก กินยาที่ก็ปลุกอยู่อ่ะ
<laughs> บ่ ป้าป้าก็จะไปซื้อของไม่น่ากินแมลงนะจ้า
นะจ๊ะโอเคค่ะ
รักง่วงยาด้วยนี่อ่านเนี่ย
เนี่ยเราบ่ได้ยิน เนี่ยเรายางมาแล้วนั่นแฟนเราวันวัน
ได้สวัสดีแฟนคลับแน่เอาขึ้นสิเกียร์ดูแท้
สวัสดีค่ะ
แม่ แม่ฝ้าเท่แม่ลาหิว แม่ลาหิวแล้ว ฝ้าเท่เออ ขออยากกินข้าวก่อน ไปโอเคยายไปตลาดก่อน มอไซค์ซิ่งเรานะ มอไซค์ซิ่งเรา
โอเคค่ะทุกคนค่ะตอนนี้กะ มาแต่นานแล้วก็มาซื้อแล้วกินไปกินแรกนี่นะคะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะก็อย่าลืมติดตามเราสองคนด้วยนะคะโอเคค่ะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย